คะ แล้วก็ร้อนในรอบ อ่าของเดือนเมษาเลย ซึ่งค่าแดดค่า พี เอฟ เนี่ยคือสูงมากนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาถามว่าร้อนไหมร้อนแต่วันนี้ในเรื่องของแสงแดดนะคะ แรงมากๆนะคะ แรงแรงกระทั่งแบบว่าถ้าหลีกเลี่ยงการโดนแสงแดด ตั้งแต่อ่าเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาช่วงเนี้ยนะคะ เออค่าแดดจะสูงมากนะคะ หลีกเลี่ยงการโดนเลย เพราะว่าสูงในรอบเดือนเมษาเลย มีวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ แล้วแสงแดดตัวเนี้ยแสงตัวเนี้ยนะคะ จะทำร้ายหรือทำลายนะคะ เซลล์ ผิวหนังใต้ชั้นผิวเรา แรงมากเลยนะ วันนี้แรงแรงจริง แล้วถามว่ากลัวทำไมมีผลต้องกลัวด้วยเหรอ นี่คุณแม่ยังไม่ยังไม่รู้ใช่ไหม บางครั้งบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ในเรื่องของการหลีกเลี่ยงการโดนแสงแดดการโดนแสงแดดหนึ่งเลยทำให้ผิวเราไหม้แล้วก็เซลล์ใต้ผิวหนังเราเนี่ยอาจจะเกิดการสะสม อาจจะทำให้เป็นมะเร็งใต้ชั้นผิวหนังได้นะคุณเธอรับแทงหวย เป็นกาอ่าเป็นลายนะคะ เอาไว้อ่าบูชาหรือสั่งซื้อสินค้านะคะ มีลายนี้ลายเดียวและเจ๊ฟองเบียร์ไม่มีการขายหวยนะคะ ไม่รับซื้อหวย ถ้าเป็นชื่อลายหรืออ่าเป็นรูปเจ๊ฟองเบียร์นะคะ เชิญชวนให้ซื้อหวยหรือขายหวยนั่นคือมิจฉาชีพนะคะ เราจะไม่ขายหวยนะคะ อ่าเราเราไม่ขายหวยนะ มีลายนี้ลายเดียวค่ะ ถ้าเห็นนอกเหนือจากลายนี้นั่นคือมิจฉาชีพแน่นอนนะคะก็ จริงๆแล้วอยากให้มองข้ามในเรื่องของจริงๆแล้วเนาะเราได้มีโอกาสมาไลฟ์สดมาพูดคุยกันก็นอกจากเรื่องของตัวเลขเรื่องของแนวทาง สิ่งที่สำคัญเลยก็เนาะอยากจะให้ มีเรื่องมากมายนะคะ อืมเอออ่ะ
ออนไลน์มากที่สุด วันนี้ผมมี
นิดๆหน่อยๆ
ผมได้เป็น Amazon Seller
จิ้มนิดๆ หน่อยๆมันก็เยอะถ้ามันโดนขึ้นมาสามตัวนะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สามารถสร้างรายได้มากถึง
นะคะ
สามหมื่น กว่าบาทต่อเดือน และ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์หรือเกือบครึ่งนะครับที่สามารถทำรายได้รวมมากถึง สอง ล้านบาท ทั้งหมดที่พูดมานี้คุณสามารถทำได้โดยไม่ต้องเก่งภาษาเลยครับ
หนึ่งสี่
และไม่ต้องมีความรู้เรื่องการขายของออนไลน์มาก่อนเลยด้วย ที่สำคัญไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่ง ไม่ต้องหาลูกค้าเอง เพราะทั้งหมดนี้จะมีคนทำให้คุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาเริ่มต้นสร้างรายได้ที่ เอ เอ็ม ซี Jumpstart by พี เอส โอ คลาสออนไลน์ที่จะสอนให้คุณตั้งหลักด้วยการเป็น Amazon Seller ลงทะเบียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับรีบสมัครนะครับก่อนที่นั่งเต็มแล้วเจอกันครับ
แปดสาม อ่ะแม่มาเลย ผิดถูกไม่ว่ากันนะจ๊ะ